ก็อาการมันจะดังอยู่ประมาณช่วงนี้ค้รับ
โอ เออว่ะ เสียงเหมือนไก่เลยว่ะ
ดังอยู่เนี่ย ดังดังอยู่ครับ
วันนี้นะครับพอดีมีลูกค้านะครับออกรถกับเราไปนะครับยาริสนะครับประมาณ ห้าหก เดือนแล้วนะครับรถพอดีเครื่องมีปัญหานิดนึงนะครับมีเสียงดังเดี๋ยวขอคุยกับลูกค้านิดนึงแล้วแล้วกันนะครับอ่ามารบกวนนิดนึงครับสวัสดีครับพี่นุสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
โอเคคันนี้ยาริสใช่ไหมครับพี่ออกกับผมไปใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
กี่เดือนแล้วพี่
เอ่อเดือน ห้าเดือน
ห้าเดือนประมาณห้าเดือน
ห้าจะหกเดือนประมาณนั้นครับครับ
โอเครถมีอาการอะไรไม่รู้พี่นุ
ผมขับไปที่ต่างจังหวัดครับแล้วก็อาการมันสะท้อนมาหน้าเครื่องดัง
โอเคโอเค
ก๊อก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 เหมือน
ก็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 เหรอ
อะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนเสียงไก่ขันอยู่หน้าเครื่องแล้วกัน <laughs> ก็ตกใจนิดๆครับ
ตกใจไหม
แล้วก็เราก็แอบคิดว่าเฮ้ยหรือว่าเราต้องไป
อืม
service ที่อื่นก่อน แต่เราก็แอบเช็คว่าเฮ้ยที่เนี่ยเขามี
อืมอืม
service
อืมอืมอืม
after เนาะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ย เดี๋ยวขอกลับมาเช็คที่ศูนย์ก่อน วันนี้ก็เลยเอาเข้ามาเช็ค
โอเค
after market ซะหน่อย
โอเค
ครับ
เพราะว่ารถยังอยู่ใน warranty นะครับหกเดือนนะครับสำหรับเครื่องเกียร์นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์พอดี
ครับ ครับ ใช่ครับ
เนาะเดี๋ยวลองเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงได้ไหมครับพี่ว่าอาการเป็นยังไงเดี๋ยวขอสตาร์ทให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับพี่ครับ
อ่าได้ครับได้ ได้ครับได้ได้ ก็อาการมันจะดังอยู่ประมาณช่วงนี้ค้รับ
โอ เออว่ะ เสียงเหมือนไก่เลยว่ะ
เนี่ยแหละครับ มันจะมาเป็นจังหวะ
เนอะมันเป็นจังหวะเนาะ
พอลดรอบลงมาก็จะดังประมาณนี้ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็คือเอารถตอนนี้รถของลูกค้านะครับ มาอยู่กับพี่ตุ้มแล้วนะครับว่าเป็นอะไรบ้างนะ
ส่วนมากเลยตัวเตะลูกลอกครับ ตัวเตะลูกลอกสายพาน
ตัวติดลอกสายพานเหรอ
ครับมันจะเสียบ่อย การหลวมเงี้ยมันทำให้มีเสียงดัง เวลาสายพานสะบัด
อ๋อ โอเคเสร็จแล้วนะครับอ่าไม่นานนะครับพี่ตุ้มเรียบร้อยโอเคไหมพี่
ครับผม ครับ ดังอยู่เนี่ย ดังดังอยู่ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะหากันให้เจอนะครับเพื่อนๆว่ามันคืออะไรกันแน่
ปั๊มน้ำครับ
ฝั่งนู้นนี่ ปั๊มน้ำ
นี่ครับตัวกลมๆนี้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่นะเดี๋ยวพี่โยกให้ดู เห็นไหมเคยซื้ออะไรก็เปลี่ยนแป๊บเดียว
ปั๊มน้ำนะครับเจ้าปัญหาอ่าพี่ตุ้มกำลังลุยแล้ว เรียบร้อยใช่ไหมครับพี่ตุ้มตอนนี้
ครับผม
เราได้ทำการเปลี่ยนปั๊มน้ำเพิ่มเติมไปอีกหนึ่งตัวนะครับเงียบกริบ ตอนนี้พี่นุก็มารับรถแล้วนะครับนะเดี๋ยวมาลองดูว่าหายไหมนะแกเพิ่งมาถึงจริงเดี๋ยวพี่ลองฟังดูก่อนว่าหายไหมนะ
ครับ อ่าได้ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู ลองเร่งนะ เป็นไงบ้าง ยังดังอยู่ไหม
โอเคครับ เงียบครับเงียบเงียบ
เงียบแล้วนะ นะครับ เปลี่ยนให้ลูกค้าแล้ว เอาไปเป็นที่ระลึกกลับบ้านแล้วกัน
เก็บไว้ว่าหลังการขายเราบริการยังไง
นะ <laughs> หลังการขายว่าเราเคลมได้จริงแล้วกัน
ครับผม
เนาะ โอ้โห เงียบกริบ
ใช่เงียบมาก
แอร์เย็น
เหมือนรถใหม่เลย
เนาะ
เหมือนได้รถใหม่กลับบ้านอีกรอบหนึ่ง ผมใช้คำว่าเหมือนได้รถใหม่กลับบ้านอีกรอบหนึ่ง
<laughs> มั่นใจว่าใช้ได้อีก ยาวแน่นอน มีล้างให้ด้วย
โอ้โห
นะครับนะรถเงางาม
อ่าใช่ใช่ใช่ผมมาวันที่ผมเอามาเคลมไม่ได้ล้าง
สวยงาม อ่าถือว่าล้างให้ด้วยนะครับ
เอาโอเคครับโอเค
เดี๋ยวคิดเก็บค่าล้างรถพี่นุสักห้าสิบบาทแล้วกัน
ฮะ ห้าสิบบาทใช่ไหมครับ
นะ โอเค
โอ้ถ้าบริการขนาดนี้เดี๋ยวผมแนะนำเพื่อนมาใช้บริการที่ออกเหล็กอีกเดียวกัน
โอ้โห ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณมากครับพี่
โอเคครับยังไงก็จริงๆผมก็ขอบคุณที่ หลังจากที่ผมออกรถไปห้าเดือนแล้วก็อยู่ใน warranty ตอนแรกผมก็เอะกังวลใจว่าในการบริการหลังการขายเนี่ยของออกเหล็กอ่ะก็คือสามารถที่จะ service เราได้จริงไหมจริงๆผมก็เลยเอากลับมา
<laughs> อืมไม่แปลกพี่อืมอืมอืม
เพื่อที่จะพิสูจน์ว่า ออกเหล็กบริการได้จริงๆก็วันนี้ผมพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่า
อืม อืม
ว่าออกเหล็กสามารถที่จะ after service หรือว่าบริการหลังการขายหลังที่เราออกรถไปอันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับบริการดีเปลี่ยนอะไหล่แท้ตามที่เห็นใน เบื้องต้นครับที่แจ้งไปขอบคุณมากครับ
โอ้โห ขอบคุณครับ นี่อันนี้หน้าม้าหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ครับ
ไม่หน้าม้า <laughs> เดี๋ยวเพื่อนจะบอกว่านะอันนี้ อันนี้ขอบคุณมากจริงๆ พี่ๆเขาพูดนี่อันนี้ผมไม่ได้เตรียมเลยนะ
ไม่ได้เตรียมครับผม
ไม่ได้ไปเตรียมจริงๆนะ
ผมร้อยเปอร์เซ็นต์บริการดีเราก็บอกดี
โอ้ขอบคุณครับพี่
ไม่ดีเราก็บอกไม่ดีครับ
ขอบคุณครับพี่
โอเคขอบคุณครับ
ได้ก็ฝากถ้ารถใช้ดีก็ฝากแนะนำเพื่อนๆแล้วกันนะครับพี่
ครับผม
โอเค ยินดีให้บริการนะครับพี่
โอเคครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ